สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดอนิเมะกันอีกแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมฮะเป็นคลิปที่ตัดมาจากไลฟ์สดจากเพจ MZY Card เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องเทพนะฮะซึ่งกล่องเทพเนี่ยมันจะมีหลายกล่องมากเลยนะฮะมีทั้งเทพดำเทพขาวเทพทองนะครับมีประมาณ สี่ถึงห้า สีด้วยกันนะโดยประมาณถ้าจะไม่ผิดนะมีหลายสีเป็นขบวนการห้าสีเลยนะฮะกล่องนี้ซึ่งในไลฟ์นี้เนี่ยผม เหมากล่องไปสองกล่องด้วยกันนะฮะก็คือกล่องเทพนี่แหละซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ชมเฉพาะเทพดำกันก่อนนะฮะส่วนเทพน้ำเงินเนี่ยขอยกไปไว้ในคลิปหน้ากันละกันนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะ ยาวเกินไปนะฮะโอเคคลิปนี้ก็เป็นกล่องเทพดำนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเทพดำกล่องนี้เนี่ยผมจะได้การ์ดอะไรมากันบ้างนะฮะไปเลย
คุณเจนสนใจก็บอกได้เผื่อใครอยากเหมาน้ำเงินก็ได้นะเผื่อคุณเจนอยากจะเออแหวกแนวไปเอาน้ำเงินที่มีกล่องเดียวนะ แต่ละกล่องการ์ดก็จะออกไม่เหมือนกันนะคุณเจนเออ คนละสีก็จะเป็นคนละกล่องนะ เพราะฉะนั้นการ์ดก็จะต่างกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คุณเจนสนใจกล่องไหนก็บอกได้นะครับ เหลืออยู่สามกล่องและกล่องดำ กล่องดำเหลือสามกล่องน้ำเงินมีกล่องเดียวนะผมบอกเลย ผมเอาน้ำเงินมาแค่สองกล่องนะ เปิดสปอตเต็มไปหนึ่งแล้วก็ ใครอยากจะเหมาอีกหนึ่งก็ได้นะครับ เผื่อ เอส พี จะแตกนะเออ ใครจะไปรู้ รอบนี้กล่องนี้ผมการันตีฮิตให้ได้แน่ๆนะคุณเจนผมบอกกันเลย <laughs> กล่องนี้ผมการันตีฮิตให้ได้แน่ๆนะกล่องดำอ่ะคือจะเป็นเจ็ด เอส เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ แดงสองลุ้น เอส พี กับ ยู อาร์ นะ กล่องนี้ผมการันตีฮิตให้ได้แน่ๆนะไม่ก็ลุ้นบั๊กไปเลยนะที่จะได้มากกว่านั้นนะ กล่องนี้ผมการันตีฮิตให้ได้แน่ๆ สอง เอส อาร์ อู้เขาได้เพิ่งเคยเห็นเลยฮะ มาดูกันรอบนี้จะเป็น เอส เอส อาร์ แนวอะไรจะเป็นเซรามูนไหมโคนันหรืออะไร เอส เอส อาร์ แดงจะออกอ่าพูดถึงก็มานะ เอส อาร์ แดงครับเป็น เฮ้ยอลิส SAO เฮ้ยใบนี้ไม่เคยเห็นอลิส SAO ครับผมคุณมากีเอาว่า เปิดมาเป็น SAO สวยๆว่าของคุณมากิ เอาวะคุณมากีเปิดมาเป็น SAO ว่ะอลิส เอาวะเนี่ยคุณเจนผมการันตี เอส เอส อาร์ แดงให้ได้ <laughs> อยากจะร้องไห้ <laughs> เป็น เอส เอส อาร์ เซรามูนครับ <laughs> เซรามูน ตืดตืด อยากจะร้องไห้ จอมโจรคิดก็มาเหมือนกันครับ อย่าบอกนะว่า เอส เอส อาร์ สองกล่องจะเหมือนกัน เอส เอส อาร์ สองกล่องจะเหมือนกันหรือเปล่า สงสัยคุณเจนจะไม่เอาซะละหืมนึกว่าคุณเจนจะสักกล่องซะแล้วจริง <laughs> นึกว่าคุณเจนจะจัดสักกล่องแล้วเฮจิ Asuna ไม่มีใครแล้วก็ เอส อาร์ มาโก เซรามูนแล้วก็เป็น เอส อาร์ ไอเซนไอเซนเออ ชื่อมันจะลืมได้ไงไงไอเซนโซสกิเออทุกอย่างจำไม่ได้อันนี้จำคุณจำไม่ได้ เอส อาร์ อยู่นะ เอาวะ ช่วงช่วงเกลือรัวๆวะ หลังจาก เอส เอส อาร์ แดงออกมาหนึ่งอันแล้วก็ช่วงเกลือรัวๆแล้ว พูดไม่ได้เลย เป็น อืมใบเดียวกันเลยครับ <laughs> มี เอส เอส อาร์ แดงมาหนึ่งใบที่เหมือนกันนะ เอส เอส อาร์ แดงหนึ่งใบที่เหมือนกัน มาดูซิจะมี เอส พี หรือ ยู อาร์ แตกหรือเปล่า จะมี เอส พี หรือ ยู อาร์ แตกหรือเปล่าเป็นเซรามูนนะ ฟึบนี่เป็น เอส เอส อาร์ เซรามูนเหมือนกันครับ ถ้าเจอเซรามูนไม่คุ้นตานี่น่าจะตอบก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> เซรามูนไม่คุ้นตาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะจำของคุณณัฐวัฒน์ที่ได้ไปเมื่อกี้ไม่ได้เลย อ้าวจะกลับด้านทำไมวะ เอส อาร์ นะอุ้ยใครวะ เอส อาร์ วันนี้ไม่เคยเห็นเลย ใจเย็นๆอยู่ผู้วางมา เอส อาร์ เฮ้ย จะมีแค่สอง เอส อาร์ แดงเหรอกล่องนี้เงียบๆแฮะ จะเงียบๆเลยเหรอ โอ้โห ทักไม่ได้ ยู อาร์ เหมือนกันครับเป็น เนซึโกะจัง เฮ้ย นี่เท่ากับ ยู อาร์ ออกทุกกล่องเลยนะ ขั้นต่ำคือ ยู อาร์ ทุกกล่องเลยนะ ตอนนี้ ตอนนี้คือขั้นต่ำ ยู อาร์ ทุกกล่องเลยนะ เอาว่ะ เนซึโกะจัง เอส อาร์ คานาโอะ เอส เอส อาร์ ดิ แย่วู่วาม <laughs> เออเพิ่งเห็น แย่วู่วาม เอาว่ะมิเนสโกะจังมาให้ สู้กับโคนัน ของคุณณัฐวัฒน์ว่ะ คิง เอส อาร์ งิน สองซองสุดท้ายครับ คาตากุริ แล้วก็ เอส เอส อุยซุย ฟึบ ซองสุดท้ายครับ ฟึบ แล้วก็เป็น เอส เอส อาร์ เซรามูนนะ จบที่เหมือนกับคุณณัฐวัฒน์นะ สอง เอส เอส อาร์ แดง หนึ่ง ยู อาร์ นะ ของคุณมากิ สอง เอส เอส อาร์ แดง หนึ่ง ยู อาร์ นะ ยู อาร์ ที่ได้เป็น ยู อาร์ เนสกัวจาง แล้วก็ เอส อาร์ แดงอลิสกับไพ่ทาโร่เนาะ ของคุณมาคิมาคิ มาแบบครบทีม
โอเคฮะนั่นก็คือการ์ดทั้งหมดที่ผมเปิดได้ในกล่องนี้นะฮะ ก็มี เอส เอส อาร์ มาหลายใบเลยนะฮะ ทั้ง เอส เอส อาร์ ธรรมดานะฮะ เอส เอส อาร์ แดงนะฮะ รวมไปถึง ยู อาร์ Nezuko จังนะฮะ โอ้โห เป็นการ์ดทองอร่ามมาเลยนะฮะ ยู อาร์ ใบนี้สวยมากนะฮะ โอเคฮะ ส่วนเทพน้ำเงินก็รอติดตามได้ในคลิปต่อไปนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สวัสดีครับ